อ้าว และเราปิดท้ายกันท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เห็นแล้วก็ตกใจมีคนส่งต่อมาให้เยอะเลย
ค่ะ
กลายเป็นว่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เขาถูก ปลอมแปลง
Fake News เป็นเพจปลอม
เป็นเฟกนิวขึ้นมาแล้วก่อให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
โลกโซเชียลก็แชร์กัน อ้างอิงว่าเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี แล้วโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพประกอบซึ่งเราให้ดูไม่ได้ทั้งหมดพอแล้ว เพศศึกษาในวัยรุ่นมัธยม
แล้วก็มีภาพประกอบเนี่ยค่ะ
สิบสี่ท่าทาง
ค่ะ
ทั้ง ไม่บรรยายดีกว่า มีคนแชร์โพสต์มากเลยนะเป็นพันเลยนะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่า โอ้โห โรงเรียนต้องสอนกันขนาดนี้เลยหรือ
ทำให้โรงเรียนท่านจะออกมาชี้แจงผ่านเพจจริง
ระบุว่า fake page หรือว่าเพจปลอมค่ะ
อืม นี่
ทางท่านผอ.โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ดร.จรูญจารุสารท่านบอกเลยนะคะ นี่คือเพจปลอมค่ะ พอทราบเรื่องได้แจ้งไปยังฝ่าย ไอ ซี ที ดำเนินการบล็อก แล้วก็ให้คุณครูไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักปากเกร็ดแล้วด้วยนะคะกำลังหาตัวอยู่ว่าใครเป็นคนทำเพจนี้
ศิษย์เก่าก็แจ้งมาว่ามีการแชร์กันใหญ่โตเมื่อวานนี้เห็นก็ตกใจแต่รู้แหละว่าคงไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
โรงเรียนอะไรจะมาแชร์แบบนี้สิบสี่ท่าทางการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วก็ได้รับคำยืนยันว่านี่เป็นลักษณะ ตั้งใจจะโจมตีหรือเปล่า
อืม
คือมันแปลกนะ
ทำให้โรงเรียนเสียหาย
คือทำเพื่ออะไรถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะฟังเสียงสักนิดหนึ่ง
เพจปลอมค่ะเราเราเราทราบเมื่อวานนี้เราก็ดำเนินการแจ้งไปทางทาง ไอ ซี ที แล้ว แล้วตอนนี้วันนี้ก็ให้ครูไปแจ้งความที่สน.ปากเกร็ดไว้ค่ะว่าเป็นเพจปลอมแต่ตอนนี้กำลังหาตัวอยู่ค่ะว่าใครเป็นคนลงเพราะโรงเรียนได้รับความเสียหายอยู่ค่ะท่านก็ไม่สบายใจเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วลูกสวนนนท์เราไม่มีไม่มีแบบนี้แต่เนี้ยเหมือนเป็นการโจมตีเหมือนเป็นการทำให้โรงเรียนเสียหายอะค่ะ
เพจจริงก็คือเพจที่มีการโพสต์ล่าสุดที่บอกว่าเป็นเพจปลอมนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เพจนี้เพจเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นั่นแหละครับขอให้เข้าใจตรงกัน ว่าเพจปลอม นี่ โรงเรียนก็โดนซึ่งก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่าต้องการอะไร
อืม ค่ะ
หรือ ก็ต้องการเรียกยอดมั้ง
อืม
ใครเข้าไปเห็นก็เข้าไปชงไปแชร์ใช่ไหม
อาค่ะ
โอ้น่ากลัวจริงๆนี่ทุกวันนี้ผมยังโดนอยู่นะ
ใช่ กรรมกรข่าว
อ่าคุณฮง คุณบอกดำเนินการแล้วทาง เฟซบุ๊ก ไม่ ผมยังเป็นระดับหนึ่งที่ถูกปลอมแปลงอยู่ แล้วทำให้หลายคน
ค่ะ
และทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังถูกคุกคามด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหมต้องไป
ค่ะ ค่ะ
คือเข้าไปแปะลิงก์
อืม
ตามเพจต่างๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บล็อก หรือคนบางทีบางคนกลัวบล็อก
ของจริง อันนั้น อันที่เป็นของจริง
ผมมันจะถูกบล็อกไปเป็นจำนวนมากนะ
ค่ะ
เอาไม่เอามาให้ดูไม่เป็นไร หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งนี่น้องไบร์ทดู
เนี่ย
ขยายขึ้นมา
เขาจะเปลี่ยนแค่ตัวอักษรนิด ๆ หน่อย ๆ
ไม่เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเยอะข่าวกล่องเขาไปหาวิธี นี่เห็นไหม ปลอม คนโพสต์ที่ระบุว่ายังไงน้องไบรท์
บอกบล็อกเหนื่อยมากค่ะ
เอาคนล่าสุดสิที่บอกเลย
คนล่าสุดบอกบล็อกไปบล็อกมาไม่รู้บล็อกเพจจริงไปแล้วหรือเปล่าอะค่ะ
เอาเมื่อสักครู่อันนี้คือเหมือนอันนี้คือ pattern เดิม
นี่ไง
อันตะกี้เห็นไหม
นี่วันวันหนึ่งต้องบล็อกกี่สรยุทธ์แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนี้ได้บล็อกตัวจริงไปแล้วหรือยัง
อันแรกเนี่ยสุทัศนจิรบา อันต่อมา กรรมกรข่าวแล้วมีเครื่องหมาย
อ่า
อะไรนั่นน่ะ
อรัญญประกาศ
เนี่ย เห็นไหม แล้วก็มีข่าวเพิ่มวอแหวน
อืม
อ่าสุทัศนจิตสลา อาจิตจิตสา จิตประมาจิตสฉา สุทัศนจิมผา จิรยา จิฮวา จิวหา
โอ้ย
มีอีกเยอะ หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ จำไว้เลย ผมไม่เอาลิงก์ไปแปะที่ใครอย่างแน่นอน
ค่ะ
อันนั้นคือมิจฉาชีพหลอกให้ท่านแปะลิงก์ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
นี่มีแปะของน้องเบียร์ด้วย
ฮะ